ไปแขนทั้งอาหารหวานข้าวสู่อันม่วนพร้อมท่านเทให้ซุ่มบ่มีศาสตร์เซนเขาบ่มีพี่น้องเป็นหนาอีดูนอกจากหันยังมีผู้เป็นกรรมอยากเข้ามาในวัดแต่แผ่นดินมันห่อนเฮาเลยบวงสรวงไหวทำท่านนอกเขตเฮดเป็นห่านเพจไหวทางสิเข้าวัดมา อย่างนี้ที่วัดนี้พอถึงวันข้าวสากข้าวประดับดินจะต้องมีร้านเปรตไว้นอกวัดโน่นสำหรับผู้ที่เข้าวัดไม่ได้ก็มีอาหารหวานข้าวจะใส่ลงไป ขนมข้าวต้มคนละห่อสองห่อก็เพื่อคนเหล่านั้น เพื่อเปรตเหล่านั้นที่เข้าวัดไม่ได้เราก็จะต้อง มีความเมตตาปราณีเผื่อว่าจะเป็นพี่เป็นน้องของเราบ้าง ซุ่มขาดพี่น้องทั้งพองพวกกำนักงามเมื่อเขาได้ กินของที่มอบเว้นว่างให้เขาก็ดีใจหล่นขนหัวพองน้ำตาหลังทั้งปากกะพองเว้าให้พ่อนเจ้าผู้ท่าน ว่าสาธุทรเพิ่นผู้ท่านทอดให้เครื่องอยู่ของกินก็ให้มีความสุขห่างมีดีได้เงินคำแก้ว แนวประสงค์หมดทุกอย่างงามเมื่อหมดหมอดเมียนให้เมื่อฝ่าสู่สวรรค์ซุ่มฟุ้งพี่น้องผู้ขานั่นให้มันทุกข์จนตายบ่ทำบุญศีลกินท่านสาดซุ่มแซงหายให้มันตายลงหมอนาฬกาห่อนเดือดพ้นจากหันไปเป็นเป่าเพจผีว่าเข้าไปนั่นอีก ได้กินแล้วให้พรแต่สุดท้ายน้อยใจต้องมาด่ามาสาปมาแช่งพี่น้องของตนเองไม่ไปวัดไปวาในบุญข้าวสากข้าวประดับดินอย่าได้มีวันพ่อโพชนั่งเข่าพอกให้เขาทุกยิงลำคือดามดังเฮ้านี่เด้อว่าสันให้เขาเป็นเพศหายย่ามตายไปลดสัวเข่าประดับดินเข่าสากพร้อมตายแล้วอย่าพบพ่านตันเด้อว่าสันอันนี้คนโบราณของเราเล่าขานไว้ให้ฟังในบุญข้าวสากข้าวประดับดินมันเกี่ยวโยงกันตั้งแต่พ่อแต่แม่อาณาจักรศรีโคตบูรณ์ก่อนหน้าโน้นเรานับถือผีไทยผีฟ้าผีแถนถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่เราลงมาจากไทยจากฟ้าจากแถนที่เรียกว่าไทยมันเป็นภาษาจีนมาจากคำว่าเทียนไทยสุขาวดี เป็นการต่อสู้ทางคำพูดอยู่ในตัวถูกพวก จีนซึ่งเป็นชนเผ่าใหญ่บังคับข่มขู่ในตอนที่เราอยู่ทางเหนือที่ลาบสูงดูนานเชชวนกวางสีหนองแสตะลิฟูหาว่าพวกเราเป็นคนโง่เซอะอู่มานฟานเหลิน แน่ภาษาจีนว่าอู่มานฟานเหลิน พวกคนโง่เซอะคนป่าอนารชนพวกเราก็ต่อสู้ด้วยคำพูดว่าเรานี่ไม่ใช่อู่มานไปมานฟานเหลินเรานี่เรียกคือไทยคือลาวคือดาวคือฟ้าคือสวรรค์นั่นเป็นอย่างนั้น ในที่สุดก็เลยแต่งเรื่องแต่งราวว่าพ่อแม่ของเรามาจากนู่นนะขุนแถนฟ้าขินมาจากสวรรค์ก็เลยมีฟ้ามีแถนมาก็เลยเลี้ยงบรรพบุรุษเป็นผีฟ้าผีแถนผีไทยผีแจงผีแจอะไรเกิดขึ้นขาดแต่แถนแน่นแต่ฝ่ากอกันมาหน่องนี้แน่หน่องนี่แน่งแผ่นดินทอหมัก บ่าแผ่นฝ่าทอกระหนกบ่อนสิไม้เมี่ยนกระดูกดอมว่าเข้าไปนั่น เมื่อเราได้รับพุทธศาสนาได้มาอย่างรากฝังลึกสู่ก้นบึงแห่งหัวใจชาวศรีโคตบูรณ์ลูกหลานสองฝากฝั่งลาวไทยอันนี้ เราก็ได้ถอดหัวใจออกล้างทิ้งเสียในการนับถือผีฟ้าผีแถนเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ทำให้เราพ้นไปจากทุกข์แต่ทำให้เรารวมกันเป็นเอกาภาพพระพุทธเจ้าสอน เราว่าพหุงเวสลนังยันติปปาทานิวนานีจะอารามลุขเจติยามนุสสาปเยตัสสิตามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดหวาดกลัวมีภัยคุกคามถึงภูเขาบ้างป่าไม้บ้างเป็นที่พึ่งเป็นสรณะเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรนังมุตตมังเนตังสรนังมาคัมสพทุกข้าปมุจตินั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมไม่ใช่สรณะอันสูงสุดผู้ใดอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ไปได้โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติผู้ใดเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นอริยสัจอันประเสริฐสี่ประการคือความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับลงแห่งทุกข์หนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์แน่สุดท้ายบอกว่าเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรนังมุตตามังเอตังสรนังมาคัมสพทุกข้าปมุจตินั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมเป็นที่พึ่งอันสูงสุดอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้พวกเราเหล่าลูกหลานชาวศรีโคตบูรณ์บรรพบุรุษของเราสองฝากฝั่งโขงก็เลยถอดหัวใจออกมาล้างผีฟ้าผีแถนผีไทย ทิ้งเสียที่เป็นปัญญาชนก็เลยมานับถือพุทธศาสนาเป็น intellectual religion คือศาสนาของผู้รู้ ส่วนผู้ที่ยังเสียดายยังไม่ปีกล้ายังขาไม่แข็งทางสติปัญญาก็ต้องนับถือผีฟ้าผีแถนปนพระรัตนตรัยไปด้วยอย่างนี้ก็เรียกว่า popular religion คือศาสนาของชนทั่วๆไปที่ยังไม่ก้าวหน้าชั้นสติปัญญาอย่างไรก็ตามพุทธศาสนาก็ไม่ทอดทิ้งยังนับว่าให้เรานับถือบรรพบุรุษในมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทีตาความเป็นผู้รู้จักบุญคุณเป็นเครื่องหมายของคนดีโลกทางตะวันออก ทุกประเทศเก่าแก่โบราณล้วนแต่มีประเพณีส่งเสริมกตัญญูกตเวทีอย่างนี้อย่างเข้มข้นด้วยกันทั้งนั้น นับได้ว่าเป็นคุณธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองวิญญาณของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีสำหรับโลกทางตะวันตกเมืองฝรั่งมั่งค่าตาน้ำข้าวชาวยุโรปนั้น อาตมาเข้าใจว่าเขาก็คงจะมีอย่างเดียวกันแต่มันไม่เข้มข้นเท่าไหร่มันเจือจางลงเพราะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง เอาภาวะปัจจุบันเป็นเครื่องวัดแล้วจะเห็นได้ว่าประเพณีก็ยังเข้มข้นอยู่ในทางภาคตะวันออกของโลกในบ้านเราเมืองเราในทางตะวันตกสมัยใหม่อาจจะมองเป็นเรื่องลัทธิคลึคละล้าสมัยไป สำหรับพิธีกระทำบุญข้าวสากข้าวประดับดินเป็นการถ่ายทอดมาจากพิธีแบบอินเดียที่เรียกว่าสรทะทำบุญอุทิศให้ผู้ล้มหายตายจากในเดือน10เป็นภาษาอินเดียเช่นเดียวกับวัฒนธรรมสาขาอื่นแต่อย่างไรก็ตามประเพณีนี้ก่อนที่เรายังไม่ได้รับเราก็มีการเลี้ยงผีแจผีไทยผีฟ้าผีแถน มันก็เลยเข้ากันได้อย่างสนิท ในสมัยนั้นในวันบุญข้าวสากข้าวประดับดินสมัยโบราณพระท่านจะต้องสวดสองข้าวสากสองข้าวประดับดินแล้วก็มาสวดเรื่องพระเจ้าพิมพิสารอ่านหนังสือใบลานเอกสมิงปานาสมัญเยกีละดังได้ยินมานี่ยังมีในกาลขาบหนึ่งสถาอันพระพุทธเจ้าแห่งห้าวก็ยังอยู่ที่เวฬุวันมหาวิหารอันเป็นอารามของพระเจ้าพิมพิสารสร้างไว้ให้เล่ทานเอ่ยว่ากันไปแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ยินแล้วแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวนี้ก็อาตมากำลังพูดให้ฟังดู เช้าตู่ผู้สนใจฟังก็จะได้หลั่งไหลกันไปวัดแล้วก็ฟังเรื่องราวของพระเจ้าพิมพิสารเป็นเรื่องเป็นราวเก็บมาจากอรรถกถาต่างๆหลายแห่งมีข้อความที่สอบสวดเรื่อยๆไปกว่าจะจบกินเวลาชั่วโมงครึ่ง หลังจากนั้นในวันเช่นนี้คนโบราณของเราแต่งอาหารหวานข้าวกันยกใหญ่เลยแบ่งเป็นสี่ส่วนส่วนหนึ่งกินเองอีกส่วนหนึ่งแบ่งพี่แบ่งน้องให้ได้กินทั่วกันไปเรียกว่าข้าวกระยาสารทข้าวสาก หรือว่าข้าวประดับดินแบ่งอาหารไปให้พี่ให้น้องกินอย่างอร่อยอร่อยอวดฝีมือไปด้วย แล้วอีกส่วนที่สามเอาไปใส่ ถวายพระให้ท่านได้ครบได้ชั้นข้าวสารอาหารแห้งกาปิน้ำปลาท่านจะได้เก็บไว้ชั้นนานๆพระสงฆ์องค์เจ้ามีมากเป็นบุญไปไกลส่วนที่สี่ก็ใส่ห่อน้อยๆเลี้ยงเปรตที่เข้าไปวัดได้ไม่มีพี่น้องอีกส่วนหนึ่งวางไว้ในร้านนอกวัดท่านทำเป็นร้านหรือบางแห่งไม่มีก็เอาไว้ในหลักใต้เป็นรั้วเรียนลำเป็นลักหัวเลียนลำหลักใต้สมัยโบราณก็ห้อยไว้ในพวกนี้พวกมีกรรมเข้าวัดไม่ได้ด่าพระด่าเจ้าแผ่นดินห่อนจังไฟเข้ามาได้ก็เลยกินอยู่ภายนอกเป็นอันว่าได้บุญกันไปทางนั้นนี่ แล้วก็มาทำให้เกิดความหมายขึ้นมาอีกอันหนึ่งส่วนหนึ่งให้กินในวัดและอีกส่วนหนึ่งให้นอกวัดแต่ถ้าจะมองให้เห็นความหมายอย่างในปัจจุบันนี้ก็พอจะมองให้เห็นได้ ว่าการกระทำนี้ยังมีคนอีกจำนวนหนึ่งที่สังคมรังเกียจเข้าไปวัดไม่ได้อย่างพวกมีโรคติดต่อขี้ทูดกุดถังอะไรต่างๆแมลงวันกำลังบินตอมร่างกายเปื่อยผุพังอยู่พวกนี้พวกกระจอกงอกง่อยเข้าไปร่วมสังคมไม่ได้แม้สังคมรังเกียจตัวเขาเองก็ยอมรับสภาพของเขาแต่เราก็ต้องสงสารนั่นก็คือเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายก็เลยตั้งอาหารไว้ข้างนอกเพราะฉะนั้นโยมมาวัดนี่ก็อย่าลืมนะ ข้างนอกนั้นมีร้านที่พระท่านไปทำไว้ข้างนอกเขียนไว้ว่า ร้านอาหารของเปรตที่เข้าวัดไม่ได้ท่านอย่าลืมอาหารหวานข้าวขนมข้าวต้มใส่ลงไปไว้ใครจะกินก็ได้เป็นสิริมงคลคนโบราณยังแย่งกันอีกเรียกว่าแย่งเปรตได้กินแล้วอายุมั่นขวัญยืนนั่นก็เป็นการทำลายวันนะทำลายความยึดมั่นถือมั่นตระกูลลุนชาติวันนี้เรามาเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นอีกอย่างหนึ่ง นอกจากนั้นเราก็เลี้ยงพระเก็บอาหารไว้เต็มสำรับล้นเหลือท่านจะได้กินไปอีกหลายวันต่อมาอีก15วันรอบหลัง รอบแรกคนโบราณเรียกว่าต้อนรับขวัญ ปู่ย่าตายายตายไปแล้วตกนรก700ชาติยังขึ้นมายังจำพี่จำน้องพวกเราจำไม่ได้แต่พวกนั้นจำได้ไม่มีอยู่มีกินไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายบ้างก็จะได้ขึ้นมาวันนี้ยมพบาลเพิ่นปล่อยเพจว่าซั่นเด้ให้มาก็เลยพากันมาอยู่มากินมาหาพี่หาน้องสมสารมาตามเทียงไร่เทียงนาสาราท่าน้ำร้องหิวหิวร้องหาพี่หาน้องแต่เราไม่ได้ยิน สมสารไปเทียงนาไปซอกกระตาซอกกามองมีอะไรก็ค้นหาไม่พบก็สมสารเข้าบ้านเห็นคนเข้าวัดมากๆก็สมสารเข้าวัดอ้าวพอดีเห็นคนเยอะๆดีใจจะเห็นหน้าพี่หน้าน้องนอกจากนั้นยังมีเทวดาตั้งแต่สวรรค์ชั้นฉกามาวจรนู่น มาตั้งแต่ชั้นปรนิมิตสวัสดีก็ต้องลงมาพวกนี้ไม่ได้มาหิวโหยมาขอส่วนบุญ แต่มาดูมาเยี่ยมยอพอคอยมาเยี่ยมยามถามข่าวลูกหลานพี่น้องยังคงทำบุญทำทานไหมเข้ามาวัดมาวาเห็นหน้าพี่หน้าน้องฟังธรรมจำศีลทำบุญทำทานโอ้ยดีใจ อีกไม่นานนักหรอกเราจะได้ไปพานพบพ้อกันบนสวรรค์นู่น แต่ถ้าลูกหลานวัดไม่เข้าพระเจ้าไม่นบบุญเข้าสาเข้าประดับดินไม่สนใจไปเล่น กัดปลาชนไก่ไปดูมวยตู้ดูอะไรเล่นการพนันหาอยู่หากินตามทุ่งตามท่าวัดไม่เข้าพระเจ้าไม่นบเทวดาเหล่านี้ก็เศร้าใจ โอ้ยลูกเอ้ยหลานเอ้ยตาไม่บอดก็ไม่มองดูบ้านดูเมืองหูไม่หนวกไม่ฟังเสียงชาวบ้านชาวเมืองเขาเนาะ เจ้าไม่เป็นคนพิกลพิการไม่ปากวากดังเวิกมีมือมีเท้าหาอยู่หากินได้ชะไหนไม่ทำบุญทำทานทำบุญตักบาตรวันข้าวสากข้าวประดับดินโอ้ยเสียดายเจ้าเดจะตกนรกหมกไหม เทวดาเหล่านี้ก็เศร้าใจ ส่วนพวกเปรตก็สมสารเข้ามาบางทีเห็นพี่เห็นน้องฟังธรรมจำศีลอยู่อุโบสถอยู่ทำบุญทำทานก็ดีใจ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลก็อนุโมทนาสาธุการให้พรสาธุเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ยอายุมั่นขวัญยืนมั่งมีสีสุขอย่าได้ทุกข์ได้ยากลำบากลำบนขาดแคลนสิ่งใดตายไปแล้วได้ไปขึ้นสู่สวรรค์ ส่วนเปรตพวกญาติลืมมองหน้ามองหลังคอยคนโน้นคนนี้ดูหน้าคนไหนก็ไม่มีญาติพี่น้องหันไปหันมาก็ได้เห็นข้าวห่อข้าวสาข้าวประดับดินห้อยไว้ตามต้นไม้ในวัดก็ไปกินกินแล้วก็ให้พรผู้ที่ให้ทานสาธุเด้อให้เจ้ายืนยาวมั่นอายุมั่นขวัญยืนมั่งมีดีได้จะได้ทุกข์ยากลำบากนานาประการทรัพย์สินสงคราม สิงคารจงหลั่งไหลเทมาเมื่อตายไปแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ ส่วนพวกที่เข้าวัดไม่ได้ก็ได้กินข้างนอกที่เราเอาไว้ข้างนอกก็ให้พรอีกเช่นเดียวกันต่อมาวันสุดท้ายวันที่15 15 ค่ำเดือน 14 ค่ำเดือน 10 ตอนที่จะจากไปแล้ววันสุดท้ายก็ยังไม่เห็นหน้าลูกไม่เห็นหน้าหลานเห็นแต่คนอื่นห่อให้ทานให้ก็ให้พรคนอื่นสุดท้ายก็น้อยอกน้อยใจ เมื่อน้อยใจนี้ยังไม่พอ ก็ด่าลูกด่าหลานซะแล้วซุ่มหมู่ฝูงพี่น้องผู้ขานั่นให้มันทุกข์จนตายบ่ทำบุญศีลกินทานสาดแซงซุ่มให้ มันตายลงหม้อนั่นละกาห่อนเดือดพ้นจากหันให้ไปเป็นเป่าเพศผีว่าเข้าไปนั่นสาธุเด้อโลกล้านภูขาวัดบ่เขาพระเจ้าบ่นบตาบ่บอดหูบ่หนวกบ่เบิงบ้านเบิงเมือง มือบ่ขาดขาบ่กุดไม่ทำบุญทำทานหาอยู่หากินได้สาธุทอนให้มันทุกข์มันยากมันอึดมันอยากเฮ็ดยามาขายาขึ้นให้มันจิบหายไหวบอดตายไปแล้วตกนรกปกใหม่เกิดมาแล้วเป็นผีเพศเวทนาทุกข์ยากลำบากยากเข็ญจังผู้ขานี่เด้อว่าซั่น นี่ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังด้วยความเร็วสูงต้องการให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจ ว่างานประเพณีวันบุญข้าวประดับดินบุญข้าวสากนี้หากแต่เป็นบุญอุทิศให้แก่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราหลายชั่วโคตรชั่ว700ชาตินู่น แสดงว่าวัฒนธรรมของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าของชาวอินเดียเราก็ตามมันสอดคล้องกลมกลืนกับวัฒนธรรมเก่าแก่โบราณดั้งเดิมของชาวศรีโคตรบูรณ์บริเวณสองฝากฝั่งโค้งถาดพนมถาดเชิงชุมถาดนาลายเจงเวงภูเพก ตลอดทั้งพระธาตุบางพวนพระธาตุอิงหังพระธาตุหลวง พระบาทโพนสันพระบาทเวินป่าทั้งหมดนั้นคือร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองทางจิตใจทางวิญญาณลูกหลานชาวศรีโคตรบูรณ์ ลุ่มแม่น้ำโขงลุ่มแม่น้ำชีแม่น้ำมูลลุ่มแม่น้ำเซโดนลุ่มแม่น้ำเซบั้งไฟลุ่มแม่น้ำกระดิ่งลุ่มแม่น้ำงืมทั้งหมดนี้ ล้วนแต่เป็นลูกหลานอันเกิดมาจากบรรพบุรุษอันเดียวกันของชาวศรีโคตรบูรณ์ผู้มีความสวยงามรุ่งเรืองจำเริญด้วยอำนาจแห่งพระสมณโคดมด้วยคุณธรรมนั้นเข้มข้นมากในการทำบุญทำกุศลระลึกถึงผู้ล่วงลับไปแล้วตั้งแต่ศาสนาพุทธยังไม่มาเราก็บูชาฝีพระฝีผีฟ้าผีแทนผีไทยอันเป็นบรรพบุรุษที่เชื่อกันพอมาถึงช่วงนี้เราก็ยังต้องทำเดือน 10เริ่มเดือน 9ดับถึงเดือน 10นี่เราจะทำบุญอุทิศ มีหอทำให้เป็น4ส่วนดังกล่าวและทั้งหมดนี้ในพระไตรปิฎก เรื่องติโลกุตถกันพระไตรปิฎกเปตวัตถุพระไตรปิฎกเล่มที่26นั่นได้กล่าวไว้ชัดแล้วก็มีในโลหะกุมภีจตุกกนิบาตคุตกนิกายเล่มที่27ข้อที่554 55 56 57พระเจ้าพิมพิสารได้ยินเสียงผีเปรตร้องทุสะนะโส ทุสะนะโสเปรตมันร้องอยู่ทั้งคืน แล้วอยู่ในเศรษฐปุตตะเปตวัตถุคุตกนิกายเปตวัตถุเล่มที่26ข้อที่135หน้าที่ 57ก็มีเสียงผีเปรตร้องอีกเหมือนกันแต่ไม่ใช่ทุสนะโสแต่ตัวนี้บอกว่าสนะทุโส8คำนี้กลายเป็นคาถากันเปรตไปไหนไม่ต้องกลัวเปรตคนโบราณบอกว่าถ้าได้คาถาทุสนะโส นี่กันเปรตสนะทุโสนี่กันที่จะเป็นเปรต เป็นอันว่าเราทั้งหลายจะได้คาถาดีวันนี้แต่ท่านทั้งหลายจะต้องเข้าใจกันหน่อย ทุสนะโสนั้นกันเปรตกันผีเปรตหลอก สนะทุโสนี่แปลว่ากันเป็นเปรตไม่ต้องเป็นเปรตเลย ข้อความนี้เก็บมาจากพระไตรปิฎกแล้วคนโบราณก็สอนอย่างนี้ เรื่องราวในติโลกุตกันเรื่องพระเจ้าพิมพิสารปรารภเหตุที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราได้ทำบุญข้าวประดับดินข้าวสากกันนี้ มีเรื่องเล่าไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่26นี้และเปตวัตถุนี้และ ในวันหนึ่งที่เวรุวันมหาวิหาร พระพุทธเจ้าของเราทรงประทับพระวรกายอย่างเกษมสำราญอยู่ณที่นั่นในราตรีนั่นเองพระเจ้าพิมพิสารมีความอาลัยอาวรณ์นึกถึงญาติโกโหติกาปู่ย่าตายายพ่อแม่ของตนที่ล่วงลับไปแล้ว เมื่อคิดแล้วคิดเล่าว่าเอ๊พระพุทธเจ้าท่านเสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทศนาโปรดพระพุทธมารดาข้อความก็ลึกถึงบุญคุณหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้โปรดพระพุทธบิดาส่วนเหล่านี้เล่าไม่มีฤทธิเดชพ่อแม่ปู่ย่าตายายล้มหายตายไปไม่รู้ไปยังไงทำยังไงเนาะจะโปรดจะช่วยได้คิดไปคิดมาก็ระลึกอยู่อย่างนั้นจนสว่าง เช้ามาก็รีบเข้าไปหาพระพุทธเจ้าข้าวตอกดอกไม้สุคนธชาติของหอมต่างๆ ก็เข้าไปกราบพระผู้มีพระภาคเจ้าพันเตภควาข้าแต่พระผู้มีภาคเจ้าผู้เจริญพระองค์สนองพระคุณมารดาในดาวดึงส์สวรรค์ได้ตั้งมั่นอยู่ในมรรคญาณผลญาณอันวิเศษกับทั้งหมู่อมรเทเวศเทวดาทั้งหลายเหลือจะคณนา แต่กับผมนี่น้อยอาภัพวาสนาไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชคิดถึง พระเดชพระคุณปู่ย่าตายายพ่อแม่สุดเกล้าสุดหัวและผมจะทำอย่างไรขอให้พระองค์จงบอกพระผู้มีภาคเจ้าได้ฟังดังนั้น ก็กล่าวว่าสาธุมหาราชมหาบพิตรราชสมภารดีแล้วการที่ระลึกถึงบุญคุณปู่ย่าตายายนั่นเป็นพื้นเพประเพณีบัณฑิตชาติแต่ปางก่อน เอาเถิดในขณะนี้ทวะทสะสุมาเสสุล้ำเดือนทั้งหลาย12เดือนแล้วไซยะทากาเลในกะละยามใด เมื่อถึงเดือน10แล้วในเวลานั้นญาติทั้งหลายอันบุคคลใดที่ตายไปสู่ปรโลกเบื้องหน้านั้นล้วนแต่ปรารถนาจะพากันได้เห็นหน้าญาติของตนในเมืองมนุษย์ อันหนึ่งญาติแห่งตนอันตายไปตกนรกหมกไหมในขุมน้อยขุมใหญ่ไปบังเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายอันหนึ่งญาติทั้งหลายไปบังเกิดเป็นเทพเจ้าเหล่ากามาวจรภูมิล้วนได้มาสโมสรสันนิบาตประชุมกันนโลกสันนิวาสนี้แต่เดือน10เท่านั้นว่าอย่างนี้ดังที่เล่าให้ฟังแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้พระองค์จงทำบุญศีลกินทานในเดือน10นี้อุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติเหล่านั้นเถิด พระเจ้าพิมพิสารได้ยินดังนั้นก็รีบทำบุญกุศลสุนทรทานเป็นการใหญ่อุทิศส่วนกุศลอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอบุญกุศลส่วนนี้จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าเถิด แล้วญาติทั้งนั้นก็ได้รับอนุโมทนาสาธุการ แม้พวกเราทั้งหลายเป็นญ้อเป็นภูไทยเป็นลาว ก็จงพูดภาษาของเราไม่ได้ภาษาบาลีอีทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยกสาธุเด้อผู้ค้าเอ็ดบุญติ่นกินท่านอุทิศญาติน้ำไปให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายล้มหายตายไปอยู่บันไดเสก็เฮ้อมาเอาซะเด้อผู้ค้าเอ็ดไปเฮ้อว่าก็ไปอย่างนี้ถ้าเราเป็นผู้ไทยเป็นญ้อก็ว่าญ้อพ่อแม่ปู่ย่าตายายตายไปแล้วก็มาเอาซะเด้อ ผู้ข้าเอ็ดบุญเอ็ดทานให้คึดฮอดคึดถึงหลายว่าเข้าไปอย่างนั้น ถ้าเป็นทางศรีสงครามบ้านเอียงเสียงเซานครพนมนาว่าท่าอูเทนของเรานี่ก็ว่ากันไปอย่างเนี้ย ถ้าเป็นโย้ยก็ว่าภาษาโย้ยเป็นลาวก็ว่าภาษาลาวรู้กันดี ไม่มีปัญหาอะไรภาษาหัวใจรู้กันได้ภาษาทางวิญญาณวิแปลว่าแจ้งญาณะแปลว่ารู้ภาษาวิญญาณภาษาที่รู้แจ้งกันทางจิตใจพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้ เขาจะมาประชุมกัน ในเดือน10นี้แหละพอหมดสิ้น ถึงเดือน10แล้วเขาก็จะจากไปส่วนผู้ที่ไม่มีญาติญาติลืมก็จงทำบุญให้ทานให้แก่เขาด้วย และในขณะนั้นเองมีญาติที่พระเจ้าพิมพิสารลืมไม่ได้อุทิศนาธิฐานกรวดน้ำไม้ทานให้ไปเลย ในคืนนั้นล่วงมาก็นอนได้ยินเสียงกุกกุกกักกักตื่นขึ้นมามองข้างล่างข้างบนโอ้ยเห็นแต่เหม็นแต่กลิ่นสาบสางแลบลิ้นปีนตาตายายผมมีแต่หนังห่มกระดูกนี่พวกหนึ่งอีกพวกหนึ่งก็ได้ยินเสียง ทุสะนะโส ทุสะนะโสอยู่อย่างนี้เช้ามาก็รีบจรลีเลยไปหาพุทธเจ้าว่าอะไรสิ่งที่ผมได้เห็นนั่นคืออะไรพุทธเจ้าท่านก็บอกว่านั้นแหละเดือน10เข้ามาขอส่วนบุญจงทำบุญอุทิศนาธิฐานให้แก่ญาติของเราที่ลืมไปแล้วทีนี้ต้องทำให้ทุกคน ไม่เป็นญาติก็ต้องทำอันนี้แหละท่านสาธุชนทั้งหลายเราจึงต้องแบ่งอาหารกันเป็น4ส่วนกินเองส่วนหนึ่งให้พี่ให้น้องที่เป็นญาติเป็นยังไม่ตายนี่เขาหิวเขาอดเขาอยากคนทุกข์ยากกว่าเราก็มีแบ่งกันกินไป เปรตอยู่บนดินก็ยังมีและอีกส่วนหนึ่งก็ถวายพระสงฆ์องค์เจ้าอันนี้ก็เป็นอีกเหมือนกันเรียกว่าปรัตทูปชีวีแปลว่าชีวิตของพระที่อาศัยคนอื่นถ้ายังมีความหิวก็หายทั้งความโลภด้วยก็เป็นเปรตไปได้เหมือนกันเรียกว่าปรัตทูปชีวีเปรตสมโน <laughs> สมณะ ที่เป็นเปรตด้วยอาศัยคนอื่นกินเนี่ยหิวก็หายไปด้วย แต่ในนี่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าปรัตทูปชีวีชีวิตที่เนื่องอยู่คนอื่นคือชีวิตของพระต้องทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายอย่ากลายไปเป็นเปรตคือเต็มไปด้วยความโลภความอยากก็จะหิ วอยู่ในกุฏิวิหารแล้วก็จะกลายเป็นเปรตไปในตัวเสร็จ ทีนี้ส่วนที่สามให้พระอีกส่วนที่สี่ก็เอาไปห้อยไว้ให้แก่เปรตให้แก่คนทุกคนยากทั้งหลายที่จะได้กินอีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้นอกวัดที่พระเจ้าพิมพิสารได้ยินเสียงแสบหิวแก้วหูนั้นมันมีอยู่สี่คำทุสะนะโสคนโบราณบอกว่าคาถากันผีเพศโอ้ยอยากหัวแล้วถ้าท่านรู้คาถาแค่นี้ทุสนะโสกันเปรตได้อาตมาจะบอกว่าท่านจะเป็นเปรตยิ่งกว่าเปรตถ้าท่านไม่เข้าใจความจริงทุสนะโสนี่เป็นเสียงร้องมาจากนรกนู่นโลหะกุมพีตกนรกมาแล้ว 60,000 ปีพี่น้องพระเจ้าพิมพิสารสี่คนมันร้องพร้อมกันทีละคนทีละคนโผล่ขึ้นมาก็ร้องน้ำนรกมันเดือดท่วมมันพูดไม่จบ ความจริงทุ มันจะบอกว่าทุชีวิตะมะชีวิมหะเยสันนูนตถามาเส มาเคสุโภเคสุทีปังนากัมหะอัตโนนี่มันจะบอกอย่างนี้อีกตัวที่บอกว่าสะนั่นคือสัตถิงวัสสหัตตานิปริปุณนานิสัพโสนิรเยปัญจมานานังตถากถาอันโตภวิสสตินะนัตถิอันโตกุโตอันโตนะอันโตปฏิทิสติตถาหิปกตังปาปังมะมะตุยหันจะมาเลสาโสโสหังนูนะอิโตคันวายโยนิงรัธามนุสสิงวัฏัญญูศีลสัมปันโนกาหามิกุสลังปะหุนาติ สี่ตัวมันร้องในตัวละคำถ้าจะพูดเป็นภาษาไทยมันก็บอกว่าโอ้ยชีวิตตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์มีเงินมีทองฉันไม่เคยคิดจะทำบุญเป็นที่พึ่งแก่ตนเองเลยก็เลยต้องตายมาตกนรกหมกไหมเพราะทำแต่ความชั่ว ส่วนตัวที่สองนะ นั่นตัวนั้น ทุสะสัตถิงวัฏสหัสสานี่มันบอกว่า 60,000 ปีเต็มๆตกนรกอยู่นี้เมื่อไหร่หนอจะพ้นสักทีตัวที่สามตอบเองบอกว่านัตถิอันโตกุโตอันโตที่สุดนรกไม่มีที่สุดของนรกที่เราตกอยู่ไม่มีเพราะเราไม่เคยสร้างคุณงามความดีไปเลยต้องตกอยู่อย่างนี้ ตัวที่สี่ฉลาดหน่อยโซหังนุนะอิโตคันตวาโยนิงนัทธารมนุษย์สิงบัดนี่ก่อนเด้อว่าสัน เราได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะไม่มาตกมันอีกเลยจะสร้างบุญสร้างกุศลวะทัญญูศีลสัมปันโน กาหามิกุสลังพหุนติเราจะเป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยศรัทธาประกอบด้วยศีลสร้างกุศลผลทานให้มากๆลาบตายบ่ต้องมาตกมันอีกเลยนี่คือคำว่าทุสะนะโสมันย่อมาสี่คำมันยาวเหยียดปานขบวนรถไฟได้ทั้งหมดนี้เข้าใจด้วยแล้วก็ประพฤติปฏิบัติแล้วก็รับรองไม่เป็นเปรตแล้วก็ไม่ต้องไปตกนรก ถ้าท่านได้เฉยๆแล้วท่านก็ยังมีความโลภความอยากได้อยู่มีแต่ความเห็นแก่ตัวท่านจะเป็นเปรตยิ่งกว่าเปรตแล้วก็เตรียมตัวไปตกลงในนรกเพื่อจะเป็นเปรตต่อไป เพราะฉะนั้นคำว่าเปรตเอาอย่างนี้ก็ดีกว่าเปรตแปลว่าหิวกลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟเปรตมีหลายชนิดวิมานนี่ก็เปรตมหิทานุเปรตวิมานนี่ก็เปรตเปรตอยู่บนวิมานมีเงินร้อยล้านพันล้าน ก็ยังหิ วไม่รู้จักจบมีแต่ความเห็นแก่ตัวไม่เคยสร้างน้ำทำบุญไม่เคยเสียสละแก่สังคมส่วนรวมก็เลยเป็นเปรตเรียกว่าวิมานนี่ก็เปรตหิวอยู่ในวิมานหลังจากนั้นก็เป็นนรกอยู่บนวิมานนรกติดแอร์เร่าร้อนอยู่ในใจกลัวทรัพย์สมบัติจะสูญจะหายกลางคืนมาก็รีบนอนตั้งแต่หัวค่ำกลัวเขาจะมาปล้นมันตกนรกติดแอร์นั่งรถเก๋งติดแอร์ก็ตกนรก หลังจากนั้นก็เป็นอสุรกายติดแอร์อะแปลว่าไม่สุรกาหารกายะหมู่เราไม่กล้าหาญขี้ขลาดหวาดกลัวอยู่ในรถเก๋งติดแอร์อยู่ในบ้านติดแอร์ไปไหนมาไหนก็ต้องจ้างมือปืนตำรวจแห่ไปเป็นฝูงๆแล้วก็ไปถูกวางระเบิดเคโมนานตุ้มตายกันอยู่ในศาลเมืองโคราชอะไรต่างๆพวกเนี้ยถ้าเราไม่เข้าใจทั้งหมดนั้นแหละมีเงินมีทองเป็นเปรตก็ได้มีเงินมีทองตกนรกก็ได้มีเงินมีทองเป็นอสุรกายคือขี้ขลาดหวาดกลัวเขาจะฆ่าขัดผลประโยชน์อย่างโน้นอย่างนี้ต้องจ้างมือปืนแห่เป็นแถวแล้วก็ถูกวางระเบิดให้ตายอะไรต่างๆเหล่านี้นี่เรียกว่าตกนรกติดแอร์เป็นเปรตติดแอร์เป็นอสุรกายติดแอร์ทำยังไงจึงจะไม่เป็นอย่างนี้เราก็ต้องมาสวดคาถากันผีเพทุสะนะโสโสหังโนนะอีโตกันวายโยนิงัตทานมนุษย์สิงอย่างนี้ คือบัดนี้เราได้เป็นมนุษย์แล้วเราไม่ต้องรอให้ต้องตกนรกและต้องมาร้องใหม่ว่า โสหังนุนะอิโตคันวายโยนิงลัทธานมนุษย์สิงวทัญญูศิลสัมปันโนกาหามิกุสลังพหุนตินั้นมันยังช้าเกินไป เมื่อฉันได้เกิดเป็นคนฉันจะไม่มาตกนรกหมกไหมฉันจะสร้างคุณงามความดีให้มากฉันจะเป็นผู้มีปัญญามีศีลวทัญญูศีลสัมปันโนมีปัญญาถึงพร้อมด้วยศีล พหุลังกุศลติจะทำกุศลความฉลาดในใจให้มากๆจะสร้างคุณงามความดีถ้าลักษณะเช่นนี้มันยังไกลไป ก็ยังถือว่าฉลาดเปรตตัวที่สี่นี้ฉลาดหน่อยตัวที่สามก็ตอบแทนพวกก็นับว่าฉลาดเติบ <laughs> ภาษาบ้านเราเรียกว่าฉลาดหลายเติบ ตัวที่สามเนี่ยมันบอกว่านะ นัตถิอันโตกุโตอันโตนะอันโตปฏิทิสติ ที่สุดของนรกนี่ไม่มีตถาหิปกตังปาปังมะมะตุยหันจะมาลิสาเราทำแต่กรรมบาปกรรมชั่วจะให้มันสุดยังไงก็ต้องตกต่อไปคล้ายๆกับจะปรงอนิจจังสังเวชสำหรับตัวที่สามตัวที่สี่ตอบแล้วยังไม่พอสำนึกได้ว่าเราได้เกิดเป็นมนุษย์อีกบัดนี้เราจะไม่มาตกนรกเข็ดจงตายไม่เอาอีกเลี้ยว ไม่เอาอีกแล้วหลาบตายว่าอย่างนี้เราจะสร้างคุณงามความดีมีศีลมีปัญญาประกอบคุณงามความดีให้มากๆพวกเราบัดนี้ได้เกิดเป็นคนแล้วเป็นมนุษย์แล้วตาไม่บอดหูไม่หนวกตาดีๆดูเอาตัวอย่างคนดีท่านทำคุณงามความดีให้ดูหูไม่หนวกฟังเอาท่านพูดสิ่งที่ดีที่งามให้เราฟังให้เราคิด เราไม่ง่อยเปียเสียขามีมือมีเท้าสมบูรณ์ทำมาหากินได้มีเงินมีทองอีกไม่เกิน100 ปีก็จะต้องตายโบกมืออำลาญาติมิตรดวงอาทิตย์ศัตรูคู่เวรเข้าเลือบแห่งชีวิตเอาเถิด เมื่อมีแล้วก็จงเจียดส่วนเกินสร้างคุณงามความดีช่วยเหลือบ้านเมืองสังคมทำบุญสุนทรทานเสียสละส่วนเกินของตนให้เกิดเป็นประโยชน์สาธารณสุขสาธารณประโยชน์แก่สังคมแก่มวลชน อย่างนี้ไม่ต้องตายเป็นเปรตถ้าหากมีแต่ความโลภมันจะเป็นเปรตอยู่ในขณะนี้เลยเพราะฉะนั้นบัดนี้เราได้เป็นคนแล้วเราไม่ต้องไปร้องในโลกว่าบัดนี้ฉันได้เป็นคนโดยสมบูรณ์แล้วฉันตาไม่บอดฉันหูไม่หนวกฉันจะสร้างคุณงามความดีการกล่าวปาฐกถาธรรมในวันนี้เห็นสมควรแก่เวลาแล้วขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านสัพพบุรุษท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในคุณงามความดีทั้งหลายโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนจงเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์เป็นพลเมืองที่ดีของชาติเป็นทายาทที่ดีของศาสนา เราทั้งหลายเป็นลูกหลานชาวศรีโคตบูรณ์ผู้เจริญรุ่งเรืองด้วยอำนาจแห่งพระสมณโคดมในแผ่นดินนี้อยู่ในอ้อมกอดแห่งพระธาตุพนม อ้อมอกแห่งพระธาตุพนมอ้อมกอดแห่งศีลแห่งธรรมจงรุ่งเรืองจำเริญกับเนื้อกับตัวกับหางกับหัวกับชั่วเป็นดีวันข้าวสากวันข้าวประดับดินจงสร้างคุณงามความดีอย่างนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทอญ